ว้าว เปิ้นปลูกผักกาดราบกั๋นแล้วเจ้า ผักกาดเหย้าเนอะนี่นะ คล้ายผักกาดชาวเขาอะ คล้ายผักกาดเหย้าอะ นะ เดี๋ยวเดือนหน้าก็ เนี่ย เดี๋ยวเดือนหน้าก็เหลืองปะเตี้ยอันนั้นนะ ขึ้นดอกแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ย ต้นก๋างมันเนี่ย เอามาจ่อสุดยอดเลยเนี่ย เนี่ย ดูดอกมัน มันออกเกสรละ มันออกดอกละ เดี๋ยวเดือนหน้าก็เหลืองปะเตี้ยอันเด้อ สุดยอดเจ้า ต้งนาวันนี้เจ้า ดู โอ้ย 4 โมงเย็น อากาศสุดยอดเลย มีลมละ เจ้าฝนตก ดูสิคะ ผักกาด อันนี้เปิ้นปลูกเดี๋ยวนี้นะ เปิ้นปลูกเอาเม็ดมันนะ เดือน 6 เดือน 7 ก็เกี่ยวเอาเม็ดแล้วนะเนี่ย เดือนหน้านี่เหลืองอ่อยแล้วนะ เดือน 5 นี่บ่มีละ เดือน 5 นี่มีแต่เม็ดละ ถ้าเขตนี่นะ เนี่ยเปิ้นปลูกเร็วอะ นะ สวยมาก พม่าเหีย ดูต้นมันอวบขนาดไหนอะเนี่ย ต้นอวบๆ จะเอี้ยเนี่ย เอาไปจ่อสุดยอดเลยนะนี่นะ แต่ถ้ามันออกดอกแล้วมันจะมีกลิ่นอะ ดอกมันจะมีกลิ่นเหม็นเขียวอะ แต่ต้นอวบๆ จะเอี้ยเนี่ย เนี่ย ส่วนมากเนี่ย เนี่ยต้นเนี่ย เอาไปจ่อสุดยอดเลยนี่นะ เอาไปดอง เอาไปจ่อ เอาไปผัดน้ำมันหอย สุดยอดเลยเจ้านะ เปิ้นปลูกแล้ว ว้าย ปลูกแล้ว ลูกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้ว แล้ว เก็บสักหน่อยก่อนเว้ย เอ้ย แต่จะเก็บมันปุ้นนะ ตี้มันเอาขึ้นเองปุ้นนะ แต่นี่เก็บก็ได้ อันสองอันเปิ้นบ่ว่าหรอก แต่ว่า เนี่ย ดูต้นนั้นอวบก็ เก็บต๋อนนี้บ่เป๋นหยังอะ แต่ถ้าต๋อนมันขึ้นดอกอะ เปิ้นจะฉีดยาไปเลย กั๋นดอกมันร่วง เพราะเปิ้นเอาเม็ดมันไปเยียะ เปิ้นเอาเม็ดมันไปเยียะน้ำมันน่ะเจ้า เปิ้นบ่ได้กิ๋นเหมือนคนไทยบ้านเฮากิ๋นนะ เหมือนผักกาดจ้อนอันนั้นนี่นะ ผักกาดราบอะ ผักกาดดอกเหลืองอะ ทุ่งนาวันนี้เจ้าสุดยอดเลยเจ้า มาเจอดงผักกาดนี่นี่ โอ้ย ดงผักกาด